ทฤษฎีโบราณที่เชื่อแต่ว่ากรุงเทพมหานครน้ำจะท่วมได้ต้องมีพายุเข้าหลายลูกติดกัน บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ รอแค่เวลาเมืองกรุงแตกตามคำทำนายที่อาจารย์เดชาเคยทำนายไว้ จากกฎแหกทฤษฎีที่มั่นใจว่ากรุงเทพมหานครน้ำท่วมอย่างหนักแน่นอน ที่สวนทางกับเจ้าลัทธิที่เชื่อในทฤษฎีเดิมๆไม่ยอมพัฒนา และออกมาประกาศอย่างมั่นใจให้กับประชาชนว่าไม่มีทางที่กรุงเทพมหานครน้ำจะท่วมได้ ออกมาจากปากทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาตลอดไปจนถึงอธิบดีกรมชลประทานและวันนี้เชื่อว่าคงทำหน้าจ๋อยแบบจิตสนิทที่ไม่สามารถตอบคำถามให้กับประชาชนได้ว่า ไหนว่าน้ำจะไม่ท่วมกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน ทฤษฎีโบราณที่เชื่อแต่ว่ากรุงเทพมหานครน้ำจะท่วมได้ ต้องมีพายุเข้าหลายลูกติดกัน และน้ำล้นเขื่อนใหญ่2แห่งที่เหนือตอนบนเท่านั้น แต่วันนี้ไม่มีพายุเข้าประเทศไทยสักลูกมีแต่ทฤษฎีพูดซ้ำๆว่าเกิดจากแรงกดอากาศต่ำพายุสลายตัวลง เหลือแค่ฝนตกธรรมดาเท่านั้น แต่ภาพแห่งความเป็นจริงเกิน2เดือนไปแล้วที่น้ำยังคงท่วมภาคกลางจากฝนที่ตกไม่ยอมหยุดและตกซ้ำๆในที่เดิมๆทั้งๆที่ไม่มีพายุเข้าเลยแต่ทุกหน่วยงานไม่เข้าใจในร่องมรสุมของพายุที่ผมเคยเขียนและเตือนและมองเห็นพวกมันก่อตัวขึ้นมาตลอดในเส้นทางเดิมๆและแนวเส้นทางของลมพายุมรสุม ผมก็ขีดเส้นเตือนล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วพายุเดินทางเข้าเวียดนามผ่านลาวแล้วสลายตัวก่อนเข้าประเทศไทย แต่อิทธิพลตัวสำคัญมาจากลมพายุฝนที่เกิดขึ้นในอ่าวเบงกอล แบบซ้ำๆซากๆต่างหากที่สร้างร่องมรสุมฝนเกิดขึ้นในเขตภาคกลางภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคอีสานในตอนบนและตอนกลาง ที่ทำให้ฝนไม่ยอมหยุดตกลงสักทีและนี่ก็คือทฤษฎีใหม่ที่ผมแจ้งเตือนเอาไว้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้กรุงเทพมหานครถูกล้อมรอบด้วยมวลน้ำมหาศาลในทุกด้านเพราะจะไม่มีทางระบายน้ำออกลงสู่ทะเลอ่าวไทยได้ในทุกด้านและจะต้องเผชิญกับมวลน้ำทะเลหนุนที่มีคลื่นสูงเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและจะกินเวลายาวนานมาก เมื่อวานคลื่นทะเลหนุนสูงถึงเกือบ5 เมตรจึงสามารถทะลุทะลวงผ่านกำแพงกระสอบผุๆของผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาเข้าเขตกรุงเทพชั้นใน ได้สูงถึง 1.5 เมตร นั่นแสดงว่าเขตในรอบนอกต้องมีน้ำท่วมสูงไม่ต่ำกว่า 2 เมตร แต่วันนี้จะหนักหนาสาหัสกว่าเมื่อวานอีกถึง 2 เท่า และจะท่วมทะลักอยู่แบบนี้ไปจนถึงปลายเดือนธันวาคม 2564 และปริมาณน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าไปถึงในเขตชั้นในสุดของกรุงเทพมหานคร และคาดว่าน้ำจะท่วมสูงถึง 2 เมตร และจะทำลายสถิติน้ำท่วมปี 2554 แบบไม่เห็นฝุ่น จากทฤษฎีใหม่ที่ผมพูดว่ากรุงเทพมหานครน้ำก็ท่วมได้ ไม่จำเป็นเสมอไปว่าเขื่อนใหญ่2แห่งทางภาคเหนือต้องล้นสปินเวย์หรือต้องเจอกับพายุหลายลูกเหมือนปี 2554 นั่นเป็นเพราะทั้งหมดเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลก น้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเริ่มละลายลงใกล้จะหมด และจะสร้างเส้นทางของพายุฝนอีกหลายลูก มุ่งตรงผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย อยู่ซ้ำๆแบบนั้น และปีหน้าจะหนักหนาสาหัสมาก จากเส้นทางของลมพายุ ที่ได้สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนในภาคใต้จะอ่วมอรไทยแน่นอน ในเขตจังหวัดทางทะเลอ่าวไทยทั้งหมด เมื่อพายุหลายลูกได้เริ่มสร้างเส้นทางตามรอยเส้นที่ได้ขีดเอาไว้ เพราะหลายจังหวัดไม่มีการวางแผน สร้างคลองระบายมวลน้ำออกสู่ทะเลอ่าวไทยให้มากขึ้นในหลายๆจุด หากประเทศไทยยังมีกลุ่มรัฐบาลและข้าราชการเพี้ยนๆแบบนี้อยู่ต่อไป และขาดมุมมองวิสัยทัศน์ที่สูง ขี้คุย ที่ไม่มีแผนการอะไรเลย ในการรับมือปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ในหลายจังหวัดทางภาคกลางของประเทศไทย เชื่อว่าภายในปี 2565 กรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑลอาจจะจมน้ำหมดทั่วทุกจังหวัด ยินดีกับเพื่อนๆหลายท่านที่เชื่อในคำทำนายของผม เตรียมยกของที่มีค่าที่สำคัญขึ้นที่สูง ไม่ประมาท เตรียมความพร้อมกันไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน วันนี้หลายคนเข้ามาขอบคุณผม ที่พวกเขาสามารถป้องกันความเสียหายได้ทั้งหมด และไม่มีข้าวของอะไรเสียหายให้ทุกข์ใจ เหลือแค่การเตรียมรับมือ กับเชื้อโรคระบาดหนักกันต่อไป ที่คาดว่าจะมีผู้คนล้มตายลงเป็นใบไม้ร่วง และมีผู้ติดเชื้อกันจนล้นประเทศ และประเทศจะจมอยู่ในสภาวะสุญญากาศ ไม่มีรัฐบาล ไม่มีข้าราชการมารับผิดชอบ ทุกชีวิตต้องดิ้นรน หาวิธีเอาตัวรอดกันเอาเอง ผู้มากบุญบารมีได้หมดบุญลงแล้ว หลังความดีของศาสนาก็เสื่อมทรามลง กว่าประเทศจะก้าวข้ามหายนะความอดสู ความทุกข์ยากของประชาชนทั้งประเทศได้ ต้องรอคอยไปอีกถึง 2 ปี คือปี 2567 ถึงปี 2568 ถึงจะมีคนดีๆมากมายออกมาช่วยกันปกป้องและฟื้นฟูประเทศชาติขึ้นมาใหม่ได้ ผู้ที่ประพฤติตนดีมีคุณธรรมสูงในช่วงนี้ก็ต้องอดทนผ่านไปให้ได้นะครับมันเป็นวิบากกรรมของประเทศชาติตามวาระกรรมของแผ่นดินคนดีคนเก่งๆจำนวนมากมายในแผ่นดินนี้ต้องออกมาช่วยกันพัฒนาประเทศให้มากๆช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติกันให้มาก ถ้าอยากให้แผ่นดินของเรารอดจากกลุ่มคนทรยศขายชาติขายบ้านเมือง ที่แฝงตัวมาในรูปแบบนักการเมืองและข้าราชการที่ไร้ซึ่งองค์ความรู้และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ อดทนไปอีก 2-3 ปีเราจะได้เห็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองและการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆเกิดขึ้นผู้คนจะกลับมารักสามัคคีกันอีกครั้ง จะมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์สูงเกิดขึ้นและจะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่แผ่นดินของเราเอง เคยทำนายเอาไว้ว่าหายนะของประเทศชาติจะเริ่มต้นคือ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป หลังรัฐบาลประกาศเปิดประเทศ ปีหน้าหนักยิ่งกว่านี้และเชื้อระบาดจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยรอฉีดยาสร้างภูมิจนแขนพรุนทั้งสองข้างกันนะครับตราบใดที่บริษัทยายักษ์ใหญ่ของโลกยังไม่ได้ยอดตามเป้าแต่ปัญหาในตอนนี้มันไม่ใช่แค่การสร้างยอดให้เข้าตรงเป้าขายยาของบริษัทยักษ์ใหญ่อีกต่อไปเมื่อไม่สามารถเล่นเกมควบคุมโรคระบาดได้อีกต่อไปเมื่อพวกมันเริ่มแสดงอาการดื้อยาและหลุดออกจากการควบคุมของผู้ผลิตหรือสร้างพวกมันขึ้นมา เจตนาในเป้าหมายแรกคือการควบคุมประชากรโลกแผนต่อมาคือการลดประชากรโลกให้เหลือแต่บุคคลที่มีศักยภาพสูงเอาไว้โดยมีเป้าหมายคือกลุ่มผู้ที่สร้างปัญหาให้กับนโยบายการพัฒนาประเทศของผู้นำในทั่วโลกกลุ่มนี้ได้แก่ผู้สูงวัย ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและทุพพลภาพคนจนที่มีจำนวนมากขึ้น ผู้อพยพไร้ถิ่นฐาน และลบล้างทุกศาสนาทิ้งทั้งหมดและสร้างศาสนาใหม่ขึ้นมาพวกกลุ่มผู้ใช้แรงงานในทั่วโลกและในอนาคตจะมีหุ่นยนต์ AI เข้ามาทดแทน กลุ่มผู้คนเหล่านี้ได้สร้างมูลค่าความเสียหายต่อปีหลายแสนล้านบาทที่รัฐบาลทุกประเทศต้องแบกรับความรับผิดชอบในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศแต่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับรัฐบาล แผนนโยบายได้ถูกวางระบบเอาไว้ผูกมัดทุกด้านสำหรับประชาชนที่ไหนก็ตามที่อยู่บนโลกใบนี้ที่ไม่ฉีดยาเสริมภูมิจะหมดสิทธิ์ใช้ชีวิตร่วมกับสังคมโลกในทุกด้าน ยิ่งสร้างกระแสการติดเชื้อโรคระบาดมากยิ่งเร่งเร้าให้ผู้คนเข้าสู่ระบบเพิ่มขึ้น ด้วยการเข้ารับการฉีดยา เสริมสร้างภูมิที่ถูกวางกลไกระบบเอาไว้ล่วงหน้าของผู้สร้างเชื้อโรคหลายสายพันธุ์ขึ้นมา แต่ประเด็นที่กำลังสร้างปัญหาหนักให้กับกลุ่มขบวนการต้องการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาโดยการเลือกนำเอาเชื้อโรคเป็นตัวสร้างขบวนการควบคุมมนุษย์ให้เข้าสู่ระบบและต้องกำจัดผู้คนที่ด้อยคุณภาพทิ้งทั้งหมดเพื่อให้เกิดความสมดุลของโลกตามโรดแมปคือสร้างโลกใหม่ ให้เหลือแค่คนที่มีคุณภาพเท่านั้นที่จะรอดอยู่ได้แต่จุลินทรีย์หรือเชื้อโรคกลับเกิดการดื้อยาและออกนอกระบบของการถูกควบคุม ปัญหาที่ตามมาคือมีเด็กๆหลายล้านคนในทั่วโลกเริ่มติดเชื้อโรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กันเพิ่มขึ้นจนเกินที่จะควบคุมได้และไม่ได้อยู่ในแผนที่วางเอาไว้ รวมไปถึงคนหนุ่มสาวในทั่วโลกที่มีอนาคตไกลกันหลายคนก็ไม่รอดที่จะติดเชื้อและลดภูมิคุ้มกันลงอย่างรวดเร็วแม้จะมีร่างกายที่แข็งแรงมากก็ตามความตื่นตระหนกและสร้างปัญหาใหญ่ให้กับกลุ่มขบวนการสร้างเชื้อโรคพวกนี้ขึ้นมาที่ดูว่าทุกอย่างจะเริ่มผิดแผน และไม่อาจสามารถควบคุมเชื้อโรคสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ได้คงเริ่มเห็นตั้งแต่การสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนมากถึงกว่า100คนเฉพาะแค่ในประเทศอินเดียประเทศเดียวเท่านั้นทั้งๆที่อินเดียคือแหล่งผลิตยาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายแห่งแต่กลับสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์มากที่สุดในโลก ในขณะที่ประเทศรัสเซียที่พยายามทุกอย่างที่จะออกจากขบวนการการลดประชากรโลกจึงมุ่งเน้นที่จะสร้างและผลิตยาเสริมภูมิขึ้นมาเองในประเทศในช่วงแรกแต่เมื่อมาถึงวันนี้ รัสเซียก็ไม่สามารถรับมือกับเชื้อโรคกลายพันธุ์ได้อีกต่อไปด้วยยอดจำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตสูงที่สุดในยุโรปจีนก็ไม่รอดที่สีจิ้นผิงต้องรีบประกาศปิดประเทศและปิดทุกพรมแดนในทุกมณฑลทันทีพร้อมประกาศห้ามคนจีนออกไปท่องเที่ยวโดยเด็ดขาดแม้กระทั่งการข้ามเขตไปมณฑลต่างๆ ภายในประเทศของตนเอง จีนปิดบังตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อจริงมาตลอดความตื่นตระหนกต่อการระบาดในรอบนี้อย่างผิดปกติย่อมชี้ให้เห็นว่า จีนกำลังจะควบคุมเชื้อโรคระบาดไม่ได้อีกต่อไป สำหรับประเทศไทยแล้วการเปิดประเทศและประกาศเปิดเรียนของรัฐบาลในยุคมืดมนจะส่งผลดีต่อในหลายๆประเทศเพราะไทยแลนด์จะกลายเป็นประเทศที่รับอาสานำพาประชาชนของตนเองให้เผชิญกับเชื้อโรคระบาดทุกสายพันธุ์ที่ไม่มีความพร้อมสักอย่างในทุกด้านในการรับมือทั้งกระทรวงสาธารณสุขในยุคใช้แต่น้ำลายกับการสร้างภาพละครดราม่าและกระทรวงศึกษาธิการที่ดูเหมือนได้นำเอาพี่เลี้ยงศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาบริหารระบบการศึกษา ที่มืดมนในแผนรับมือของโรคระบาด ความสูญเสียของผู้คนจำนวนมากในประเทศไทย จะทำให้ขบวนการผลิตเชื้อโรคได้ค้นพบข้อบกพร่องของตนเองที่ไม่สามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ได้ แต่คนที่น่าจะดีใจและมองเห็นผลประโยชน์มากมายมหาศาลที่สุด และสนับสนุนให้เปิดประเทศมาตลอดก็คือ กลุ่มโรงพยาบาลเอกชนยักษ์ใหญ่ทั้งหลายในประเทศไทย ในขณะที่ยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่ม ก็กำลังรวมตัวกันเพื่อฟ้องร้องเอาผิดกับนโยบายของรัฐบาล เรื่องการบังคับให้ฉีดยาเพิ่มภูมิคุ้มกัน ที่เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของมนุษย์ในระบอบประชาธิปไตยที่พวกเขาไม่อยากจะฉีดมันเลย ด้วยเหตุผลที่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในทั่วโลกไม่สามารถให้คำอธิบายความจริงได้ นั่นก็คือ 1. ฉีดแล้วตาย คือมาจากโรคประจำตัวเสมอ ไม่เว้นแม้แต่ข้ออ้างในเด็กๆที่เสียชีวิตลง จนประชาชนเริ่มชาชิน และความเชื่อถือต่ออาชีพบุคลากรทางการแพทย์ ก็ลดลงอย่างฮวบฮาบ 2. ฉีดแล้วก็ยังคงติดและยังสามารถแพร่เชื้อได้ 3. ไม่มีงานวิจัยที่ชัดเจน มีแต่ข้อสันนิษฐานว่าการฉีดครบโดสจะช่วยให้ผู้ติดเชื้อเสียชีวิตน้อยลง แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในทั่วโลก ได้รับการฉีดครบโดสเรียบร้อยแล้ว และมีหลายคนในทั่วโลกต้องเผชิญกับผลข้างเคียงที่รุนแรงในการฉีดยาสร้างภูมิที่ครบโดสแล้ว สิ่งที่คนไทยจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ ต้องดูแลตนเองให้ดี และอย่าอยู่บนความประมาท แต่อย่ากังวลมากจนเกินไป จนเกิดวิกลจริตขึ้นมาได้ ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดนะครับ ขอขอบคุณ บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ